ยังมีต่อ
ถามว่าเรามีบ้านตรงนี้
ฉากหนี ขับรถแท็กแม่งหนียังโหดอ่ะ
เดินทาง
โอ้ รถทามฟอร์เมอร์ ไอสัตว์ออติมัสพราม
ของเราเนี่ยออปติมัสไทม์
รัฐพามพ่อโม่ปูนไอสัตว์
พี่เอ็มให้พี่เอ็มบอกว่า
<laughs> เอา
ดูโม่ปูนดิฟโม่ปูนดิฟ โคตรเด็ดอ่ะ จัดว่าเด็ด เฮ้ยกระสุนมีก็ยิงหน่อยดิ
เราไม่ยิงไปคราวนั้นที่เรามานั่งตรง
โอ้โห
ที่ก็ไอ้เนี่ยเรื่องประจำ
จริงควันขึ้นแล้วเนี่ย
มานั่งตรงที่โต๊ะสีขาวน่ะ
นี่เป็นชาแล้วไม่ระเบิด
เออเออเนี่ยมานั่งตรง
ชนแหลกแจกแถม
ที่แค่ ก็ ที่กระเทยนั่งตรงแล้วก็เพื่อนอีกสองคน
อื้อข้อระเบิดแล้วข้อระเบิดไปตุ้ม
จะถึงแล้วอีก253 เมตร
แต่นี่ไปแบบกี่นาทีเอง
น่าจะมีภารกิจ
สวนทางกัน
กูลงก่อน
ที่โดดลงเลยผม
เออ
เฮ้ยหนี มึงไปล้มอะไรของมึงวะ
ตุ้ม
ระเบิดระเบิด
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เกิดเป็นตัวก็ครัน
ไม่
เรียบร้อยค่ะ
เออ